น้อยพู้แล้วมันระเบิดบ่
โอ้ โอ
แม่ระเบิดระเบิดใส่มือ
้เขายิงโดนชนามนี่แหละเรา
นี่เอง
ไปหาเก็บเช้านั้น
โอ้แบบว่าลูกปืนข้าวตะกี้พุ่น
เออยานะลูกเอ้ยยานะ
โอ้แล้วเขาไปเก็บไปยังบ่
ยัง
โอ
มันหัก้เพหมดเลยล่ะกู
อืมจักปีแล้วบ่ได้มา
หงเลยจะใช้ปีเลย
อืมแต่
นอนค่ะ
อย่างพวก
เบิ่งดูมันมียังค่ะเคเบิ่งดูคนเคให้เราเบิ่งนี่
ก็หมกขอบใจ เด้อพ่อน้อยก็หมกขอบใจลูกเอ้ย
นั่งเพียงนี่
เอาให้เจ้า
โอ้
อีตนเจ้า
ยจะถูกแล้ว
นี่นี่
นอนนอน นอนลง
อ่ะกระทะเอานะ
อืมนี่
แน่นอนแล้ว
แป้งนัว
เอา
อืมปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง แล้วก็มีเกลือ
บอกเพิ่นแน่วิธีบอลมันงัดนั่น
เห็นหมูกินหรืออยากหนู
อืมกินไปพอเจ็บจ้ะ
อืม
อืม
อันนั้นบ้านไอ้หยังน้องโพน้องเพ่งหันอยู่ทางใดเพิ่นว่าเพิ่นประกาศว่าเพิ่นจับเด็กน้อยหั้นเด้มาฮอดพี่แล้ว
เดี๋ยวนี้
เอา
พี่น้องเนาะพอดีทางสบุนไทยคลิปทั้งน้องน้ำฝนอยู่ อ่าพอดีอัน แม่ตู้นี่เรามาเพื่อนน้องน้ำฝนเรามาอย่างเด้เนาะ อ่าสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพ้อกันกับซ่องสบุญมาคือเก่า อ่าพอดีทางแม่ตู้ประทานะเรามาเล่นทางน้องน้ำฝนทางสบุญก็เลยสิมาถ่ายคลิปถามข่าวถามข่าวก่อน อย่างเด้พากันกินอย่างเด้อันนี้
เด้อสบายดี
สบายด
สบายดี
ี
เปียก
กินอันนี้แล้ว
สบายดี
เฮ้ยเอา
ถูดูลูกถูดูบัดนี้ถูไว้
ทุละทุนั่งทุแน่นะ
ถูกไหมถูกไหม
เอ
ถูกินนมไว้ถูไว้
อถูกกัน
ทุละทุนี่ทุนี่นี่นี่
แล้วบางกิน
ยังกินกระเปียกเท่านี้สามคนน่ะ
ดัง
โอ้ย
โอ
แหมพอ้ได้กินคนละบวง
ซื้อมาแต่ไสไอ้นี่
ลองเฮ็ดเมื่อเช้านี้
โอ้หานทิพย์มันนั่นใช่ละฮะ
โอ้ยโทษเอ้ย
โอ้
มาคือเต้นนกอนมื่อไหน
เขาบ่ได้ขายบ่อยู่บ้านอันนี้ เขาบ่ได้ขาย
อืมแม่ถ้าได้ออกไปตลาดก็ได้กินถ้าว่าบ่ได้ไปบ่มีเงินไปก็บ่ได้กิน
อื มได้กินดุอยู่บ่เจ้าก็ได้
โอ้ยห้ากระเพาะนี่ลูกเอ้ย
กวานพ่อละหากับพ่อ
หาก็เห็นหน้าไปละ
หากจะเห็นหน้ากระเปียก
หาก็เห็นหน้าข้าวเปียก
อืม
บางก้อนนี่ เจ็บมันนี่ก
มาแต่ไส
็ เป็นประดงเป็นประดง
เจ้านั่นมาแต่ไส
มาแต่นะ
มาแต่นะ
โอ้สิมาหยังอะน่ะ
อันนี้ตักมัน
มาเห็นวัดลูกเอ้ย
มือเฮ็ดวัด มันไม่ได้เฮ็ดมันนี่
โอ้สิมาเฮ็ดวัดน้ำเพิ่นนี้เป็นจังได๋เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล
เออโดย ยังบ่ได้เฮ็ดแล้วบ่มีดินบ่มีหยัง
อ๋อว่าสิมาเฮ็ดร่วมเพิ่น
สิออกนะ เออเฮ็ดน้ำเข้านี่แหละเฮ็ด
อื
เมตาดินนั่นเป็นชาย
ม
เฮาบ่มีเฮ็ดให้แล้วก็เฮ็ดน้ำลูกน้ำหลานเฮ็ดน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละลูกเอ้ย
ดินยังบ่มี
อืมบัดนี้แหละเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วก็เลยสิไปไสต่อบัดนี้
ออกนะ
เออออกนะเบิ่งค่ะขออนุญาตเด้อหนีบไมค์ก่อน
ไปบุญไปแล้ว
อืมแล้วว่าสิมาช่วยหมู่แล้ว
ไปบุญ
ใส่นี่เนาะใส่เนี่ย
เพิ่น อืม
ชายโม
เป็นจั่งใดเจ้าน่ะอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ซุมื้อนี้
โดยโดยแบบนี้แล้วเจ็บหัวเข่านี่ก็นั่งก่อน
อ๋อ อยู่นำกันจักคนเดี๋ยวนี้
สาม
ชามคนลานแล้วก็ลูกชาย
อ๋อลูกชายเจ้าผู้ว่ามือเลาพิการนั่นบ่
เออ
อืม
เราก็
เอาอันผู้ประธานเด้ซั้น
อยู่พ้นอยู่น้ำพัว
หัว
อืมเพิ่นคืนเอากันแล้วติ
อยู่ อยู่ไผอยู่มันลูกเอ้ย
อืม โอ้เลาก็ไปอยู่แต่ลาวแล้วบัดนี้
นี่เด้นี่นี่ นี่นี่นี่
อืมโดย
โอ้เจ้านั่นอยู่กับหลานบัดนี้กับลูก
กับหลานกับลูก
อืมอยู่จั่งใดกินจั่งใดซั้น
อยู่นี่แน่ลูกหากิน
หาหยังมาสู่ลูกสู่หลานกินแต่ละมื้อ
หาข้อน้ำมันน้ำเมืองนี่ลูกเอ้ย
อืม
ขนาดนั้นแหละมันให้มันประการเครียดแล้วก็ไปหา
ไผไผไปก้านเขียดนะ
ลูกชายกับมูกุดนั่นแล้วให้มันไปค่ะบ่มีมื้อนั้นบ่มีข้าวแลงมันว่าจักเฮ็ดอะไรแม่เอ้ย
อาๆๆ
คอยก็อกคันบ่มีข้าวเลยเจ้าจมใช้คอยเอาจมแล้วลูกเอ้ย
อื ม
ให้เจ้าประการกลางคืน <laughs> ไปหาก็
อืมๆไปไปก้านเขียดได้แล้วเจ้าน่ะเอาไปขอข้าวบ่
เออไปขอลูกเอ้ยหาข้าวกิน
อ๋ออืมๆ
น้ำลูกน้ำหลาน
อืม
อันนี้มันว่าบดนี่นี่
อืม
บ่ได้แล้วยานเครียดบ่ออกแล้ววะ
อืมมื้อนี้เด้มีแล้วบ่ข้าวกินมื้อนี้
มีแล้ว
อ๋อไปขอไสมื้อนี้
น้ำล้านนี่แหละให้กระตานึงวันนี้นี่ก็
เออกระตาน้อยอันนี้
เออโดย
อ่าได้จักมื้อกระตาน้อยอันนี้
ช่องชามมือนี่แหละลูกเอ้ย
สามคนเนาะเขาหาหยังลูกกับหลานน่ะจ๊ะ
อืม หาก็เยื่องนี่แล้ว
เขาได้อยู่บ่แมงแคงแมงจักจั่น
บ่มีแม่แข็งหั่น
อืม
มันเบ็ดแล้วแหละมันแก่แล้ว
อืมๆๆ
จักจันปัดบ่มีตัง
ฮ้าน ไสคือว่าเสียงแมวร้องอยู่ทางใด
ถึง
อยากติด
ไม่แมวให้ยากแล้วฮะ
อยากติดจักจันปัดบ่มีตังหลานหั่น
โอ
แล้วเขาไปติดคืนในแซวๆอยู่
้ เฮ็ดเฮ็ดเขาเฮ็ดเอาบ่เป็นบ่ตังนี่เขาเฮ็ดเอง
อันนั้นน่ะเขาว่าให้เขาไปขอเอาลูกเอ้ย
อืม
ไปเห็นเขาเด็กหน่อยแต่เขาสิขอให้มันมันว่าบ่เป็นเฮ็ดแม่เอาตัง
จักปีฝนลูกชายเรา
เขาไปติดก็ได้ได้สามสิบโตเลย
คือ ลูกยายเราบ่
ตอนเช้า
ได้แล้วสามสิบเนาะ
อืม
อื
สามสิบปลายใช่
ไหนแล้ว
ม หากเพิ่นเป็นคนบ่อันนั้นบ่ประกอบ
เออ เออ
โอ้มือน่ะตัดเบื้องหนึ่งบ่ตัดเบิดสอง
เมื่อนี้ก็ยังอยู่สองนิ้วบ่กันล่ะ
นี่นี่
โอ้
และอันนี้ก็หมด
แบบมันเป็นหยังแต่กกแต่เข้าหาลูกชายเจ้าน่ะ
อันนั้นหั่น
แต่น้อยเนาะ
แต่น้อยเฮ็ด
อุ๊ยเอาไปพ้นเอาไปอา โอ้เป็นแต่น้อยแต่ส่ำนี้ไฟไหม้บ่หรือว่าแนวใด
เออ ใหญ่แล้วนะ
เราตีนั้นบ่
เข้าลิ้นนั่นจักไปช่าง
ลิ้น
เล่นลูกปืน
คือมือยังอะไรลูกปืนบ่แล้วเพิ่นเคาะหั้นนะ
เก็บไปช่าง มันเคาะลูกปืนบ่ ก็ดิ้งน้อยเฮ้ย
โอ้เคาะเคาะแต่น้อยพู้แล้วมันระเบิดบ่
โอ้ โอ
แม่ระเบิดระเบิดใส่มือ
้เขายิงเดินสนามนี่แหละเหรอ
นี่
ไปหาเก็บ เช้านั้น
โอ้แบบว่าลูกปืนคราวแต่กี้พู้น
เออยานะลูกเอ้ยยานะ
โอ้แล้วเขาไปเก็บลูกปืนน่ะมันมันมัน
โอ้แล้วก็จูด
โอ
จักแบบใดแล้วเขาดิ้งน้อยเฮ้ย
้ พ่อแม่บ่เห็นติ
โอ้ ปานนั้นนะโอ
จูด้แล้ว
ย
มือขาดเบิดสอง
มันแตกเออ นี่นี่
อ๋อ
สองนิ้วบ่สาม
อืมชาม
เออ
บักอันนี้เห็นจากนิ้ว
นี่
ข้างละสองละสามบ่
เออ
แล้วเลย
เบื้องเดียว ทางนี้ชื่อๆยัง
โอ้แต่ข้างนี้น่ะยังแม่นบ่ อ๋อ ก็เลยไปหาสมัครเวียกแล้วเขาบ่เอามือมือบ่ประกอบเนาะ
บ่เอา หลานก็อายุบ่ฮอดแล้วก็เขาบ่เอาคือกันลูกเอ้ยก็มันไปแล้วล่ะ
อืมอายุจักปีลูกประธานน่ะ
สิบ ปลายนี่แหละสิบสามนี่แหละ
อ๋อเขายังน้อยเขาบ่เอา
อืมเขาบ่เอา
เอาอดเอาเลี้ยงเขาซามใหญ่พากันนอนอยู่นาบ่เดี๋ยวนี้
เอออยู่นะ
มาคือบ่มาอยู่เรือน
เบิ่งนะเหือนหั่น ยามมันหัก
เดี๋ยวมัน
อ๋อ
มันไป
ขึ้นก็เดี๋ยวมันหักแป๊บ
อ๋อแล้วก็เลยอยู่นานาน่ะหลังใหญ่เติบบ่
เออไง ช่องห้องนี่แหละ
อืม โอ้สองห้อง
แต่ผัวเฮ็ดหั่นแหละลูกเอ
โอ้แต่ผัวเฮ็ดทันได้ตายพู้น
้ย เออ
อืมแล้วก็พากันนอนอยู่พู้นบัดนี้
อยู่พุ่น
อืม เอาป้อนป้อนอีหนูน้อย โอ้เจ้าน่ะต้องไปหาข้าว
หาเข้าบ่ได้อยู่แล้ว
อา
เบิ่งมา
เห็นพอตะกะว่าลูกหลานเคยว่า เจ้าสิลมแล้วปาทาเอ้ยหาข้าวเอาคัน
ลมก็ยามันลมหัก
ลมก็ยามันคันบ่หาก็บ่ได้กินเฮ็ดได้ไหนก็ว่า
ตายดอก
อืม
เจ้าสิตาย
หา
กินแล้วมันยังจะลม
แล้ว
สู้ไปเพราะมันยังมีมีชีวิตนี่แหละ
ง่าย
อื
เนาะ
มไปนี่แหละลูกเอ้ย
ไผก็หาตอนยังเป็นคนนี่แหละ
กินหรอกกิน
อืม
อาเราก็ได้
คันว่าฝนตกห่ำเราก็จะออกใครได้มีกำพักโน่
อืมโอ้ๆ
ไป
ใช่ใช่
ๆอือๆๆ
เอ๊ะ
กินนี้ด้วยลูกกินด้วย
เจ้าก็ไปหาขอแต่ว่าบ่ได้มีแนวแลกมีแต่เอาไปขอปากเปล่า
บ่มีแล้ว ลูกเออไปเสียลูกเสียหลานแล้ว
เขาก็ให้อยู่ติ
ให
มาแม่ให้มาแม่เห็นให้มามา
้
อ๋อ แต่ว่าเรือนเราสิหักเลยเราว่า
เฮ็ดจั่งใดทุกข์ยากนี่แหละลูกเอ้ย
เออหากอยากมาอยู่อยู่เรือนก็ติ
ยังมานำหมู่นำคู่นี่แหละมา
นาก็นาไกล
ขึ้นบ่ได้เอ้า
เอาเฮินกับบ่แม่นอยู่เพิ่นเลย
อืม
เฮินนั่นก็เช่แล้วละ
อืม
โอ้โห
บ่คิดบ่ได้เซเลย
เฮินนั่นแหละแต่เสียแต่งคน
บ่ว่าแต่แช่แล้วขึ้นไปก็หักหมดแล้ว
มันก็หักรุมแล้วแหละ
อืมนานาเจ้าน่ะกว้างเติบอยู่บ่
ลงบาทเดียวเลย
บ่ได้กว้างปานใดสิไปให้นี่แหละลูกเอ้ย
โอ้แล้วบัดเฮ็ดน่ะคนอื่นเฮ็ด
เออ
แล้วเขาเอาข้าวให้
ได้แค่นั้น
อืม
สิไปให้คอยได้สองให้เชียว
อืม อือๆ
สิไปมาให้น้อยนี่แหละ
อา จ้างเขาไถเอาก็บ่มีเงิน
บัดบ่มีเงินนี่กัน
เขาให้จักชอบเขาเฮ็ดนะ
เอาไปนี่เขาเฮ็ดให้ชะห้าชอบ
โอ
เดี๋ยวปอลงโพกันเนาะ
เออ
้เขาเฮ็ดให้ห้าชอบ
เออ
เขาน่ะได้เท่าใดเขาของผู้เฮ็ด
เดี๋ยวปอลงโพก็เก
เอาเขาหัน
กันลวดได้เดี๋ยวปอลงโพก็
รวมหมดหันไล่ให้ ชาวชอบ
โอ้ได้ซาวชอบ
แล้วเขาไล่ ค่าปุ๋ยค่าผู้ช่างเด้เขาหันแล้วให้
ลูกหลานบ่เฮ็ดน่ะคือไผเฮ็ด
เชี่ยวบ้านนาพุ่นแล้ว
อืม
เขามาเฮ็ดนาใกล้กันเด้
โอ้เขาเฮ็ดแล้วเขาให้ห้าชอบ
อืม
อืม
อันนี้เขาว่าปีชิมา
แน่นแน่นแน่นมันกองเอาน้องได้อีนี่
ปีนี้หัน
เดี๋ยวจะได้น้องอีกได้นี่บ่ห่านบ่
กองก่อนใช่
สงชัยเด้อเด้อวันนี้เด้อเพิ่นว่าเอิ้นกองก้นเอาน้องอืมไกลบ่จากนี่ไปเฮือนเจ้าน่ะ
บ่ชักบ่นี่บ่ อันนี้
คือหันกกนิ้วใหญ่หันเดกกนิ้วใหญ่หัน
อื มอืมอืม
มีไก่เพียง
อืมสิย่างออกไปนาบัดนี้
เขาว่า
เออ
ทางใดไปนาน่ะ
นี่เด้ทางนาจูนี่น่ะ
ไกลบ่พ้นนาเรา
เขาว่ามางแล้วเห็ดเฮือนน้อยเอา
อืม
เห็ดเฮือนใหญ่
เออเฮ็ดได้ช่องห้างนี่ก็พอดอก
เห็นเห็ดกับมัน เออ
เฮ็ดพอได้ได้มาเฮือนมาซานเนาะ
เออลูกเอ้ยก็บ่มีเงินสิ
เออ
ให้เขามางให้เฮ็ดได้
อืมๆๆ
หลักการเห็นได้จะฮูน้ำมู
คันสิม้างก็บ่ หลังมันน่ะเป็นสังกะสีบ่
เออสั่งชีก็ไปหมดแล้ว
อ๋อ
อยู่ทางพุ่นนะ
มามา
แล้วสิมาง
โอ้แต่ว่าผู้ลูกสาวพากันอยู่คืนเอาผัวเก่าเพิ่นนี้
โอ
โอ้แล้วเพิ่นมาอยู่พี่บัดนี้เอ
้
มามามา
อ
อยู่นำผัวมัน
เอายาเขาอะนะอืมเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่น
อยู่นาว่าเออ ยาเขา
เขามักเขา
เนาะ
บอก
ฮักกันเขาไป
เออคิดฮอดก็คืนเอา
เออเฮ็ดได้เนาะอยู่นำเฮาก็บ่แพ้ลูกผัวเขาลูกเอ้ย
ยาเขา
อืมยาเขาเจ้าก็อยู่กับลูกกับหลานไป
อืมเชิมช้ำ
อืม อืม
เชิมช้ำอายุนี่
แล้วแล้วเราสิย่างไปเบิ่งเรือนเจ้าบ่แล
Mẹ đất còn mày mẹ đó
ยัง
อยากอยากไปเบิ่งหั้นนะอยากอยากไปเบิ่ง ซื่อดอกพี่น้องเอ้ย
hù rồi vậy đó còn mày vậy đó
ไปได้สุด
โอ้เพแป้นปูก็ยังบ่
ยัง
โอ
มันหัก้เพหมดแล้วล่ะกู
หงเลยจะใช้ปีเลย
อืมจักปีแล้วบ่ได้มานอนค่ะ
อืมแต่ผัวค่อยตาย
อย่างปลูกกินมั้ง
หาหกปีแล้วมั้ง
แต่มันตายแล้วนั่นก็
อ๋
อืม
ออกนาเลยเขาบ่ได้นอนเฮือน
อ
ตั้งแต่ลูกยังอยู่กับผัวเก่า
อือๆ โอ้แต่เราบ่แต่เราออกไปอยู่นานะ
แม่น
แจกแล้วแล้วก็ไปแล้ว
อืม
นอนนาเลย
มีมีอยู่บ่มื้อนอนคิดให้ผู้เดียวนี่เจ้าก็ได้
โอ้ยลูกว่ามือใดก็คิดกับบ่รับชอบแจ้งเลย
คิดหยังหนักกว่าหมู่
นักคิดว่าบ่มีเฮือนอยู่บ่มีข้าวกิน
มึง
ใช้ลูกก็เงินคำก็บ่มีเนี่ยเวลาการเขาเก็บก็เฮ็ดได้
อืม
อย่าขายไปชังลูกเอ้ยบ่มี
อือๆๆ
ไปยืมเขา อกใจ
ฮะ มาจับกล้องพี่แหน่ลูก
อกใจ
อืม
อก
ให้บ่
กายว่าให้เมื่อใดไม่ได้กินข้าวนอนอยู่เฉยแล้วลูกชายว่า
นอนพลอยอยู่ติ
บ่กินบ่แม่บ่จะเป็นหยังบ่ได้เป็นหยังเว้าใช่ลูกยันเขาก็ตกใจแม่ก็
อืม เออ ๆ บ่อยากเว้า
ไม่อยากเว้าลูกเออบ่ได้หลับบ่ได้นอนโอ้เดี๋ยวไปทางไหนเด้มาอื่นนี่ไปหาเขา
อืม ลูกก็ดุก็มันอยู่บ่ผู้ลูกชายน่ะ
เออเราก็บ่ได้อยู่ดอกคันว่าบ่มีเขาแล้วให้มัน
อืม เขาบ่ได้ติดหืดติดยาบ่
เออจักนำแม่ไปนำหมู่นำคู่
จักสิติดได้บ่มีเงินเนาะ
เออบ่มีเงินนี่
อ่า มา อืม
ยาชุบก็ยังคันแม่บ่ขาย
เราก็บ่จักความหาคือเว้าหั้นเนาะ
เอออือ
อืม
บ่จักอกใจ
บ่จักความหาเราก็ได้ อือ จักความเฮ็ดบ่จักความหา คิดบ่ออกบ่เข้าแล้วเนาะ
บ่ออกบ่เข้า
สู้ไปหั้นแหละ เฮ็ดจั่งใดยังมีชีวิตอยู่ดิ้นรนไป
อืม เออนะ
ค่ำมาคิดไปหาข้าวทางใดเด้ มื้ออื่นนี่แหละบ่
เออไปทางไหนเด้
อือ
วานมื้อชื่นนี่ก็
อือ
หมู่ว่าเฮ็ดเด้อเฮ้ย
อือ
ออกแต่นี่ก็ไปขอน้ำลาน
อือ
เจ้ายังให้ให้นะ
อือพายเรือแหล้วเนาะ
บ่มีข้าวกินมื้ออื่นเออเขาตักให้เต็มมื้อนี้ข้าวสาร
อือนาก็คันว่าเฮ็ดเต็มที่ก็สิได้ประมาณซาวสอบ
เออนั่นแล้วคันมีไปไป
เราผัดบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
บ่มีนี่เฮ็ดปีนี้เขาว่าเจ้าเฮ็ดเองเฮ็ดเด้อเฉียวเอ้ยลูกข้อยก็เขาไปทำงานหมดสิเอาไปช่างเฮ็ด
อือๆ อาๆๆ
ข้อยว่า
คันว่ามีคนใกล้จ้างเขาไถให้คาดให้เนาะ
เออ อืมเคยได้
แบบนี้ได้ ให้เจ้าคาดไถให้ข้อยแหน่ได้ข้าวแล้วแบ่งกันว่าซี้ เว้าแบบนี้ บางเทื่อได้ซาวสอบเขาคาดไถให้ เขาคาดไถแล้วเจ้าดำว่าซี้ แล้วก็แบ่งกันบัดได้ข้าวหั้นนะ
เออ
เฮ็ดแบบนี้ เอ้า ลูกก็มีเด้ หลานก็มีเด้
เออมีอยู่ดอกดำอยู่ดอก
ดำสิแล้วไวอยู่ อือ
มาปีนี้นี่
อือ ให้เจ้าเว้าแนวนี้เด้อ มีบ่คนใกล้ที่ว่ามีรถหั้น
มีอยู่ดอก
เออ ให้เขาไถคาดให้แล้วเจ้าว่าข้อยสิแบ่งข้าวให้ อืม เว้าแนวนี้เอา
มีอยู่อือคันว่าบ่เอาเข้าก็ไปดำให้เขาไปดำช่วยเขาแล้วเขาแล้วแล้ว
อืม ๆ อืม เอาแบบนั้นแล้วชวนลูกชวนหลานหั้น
เออเออลูกอ้อยแบบนี้แล้วปีสิมานี่ข้อยสิเฮ็ดแบบนี
อืม แม่น ชวนลูกหลานลูก้เอ้ย พากันไปดำช่วยเพิ่น ให้เพิ่นมาคาดมาไถให้เรา
อืม
คุยกัน
แต่เขาบ่ได้เฮ็ดแล้วสิไผสิเฮ็ด
ปรึกษากัน อืม
ทำทีแล้วขอเขาตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดสิบสองลูกเอ้ยข้อยนี่สิตายอือ
แม่น ค่อยเว้าค่อยคุยกับลูกเอา อืม อีตนแม่แล้วเนาะพากันนั่น
เออ
อ่า
เฮ็ดอยู่ดอก
อืม
สิเฮ็ดแบบนี้ได้ไปสิมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดอือ
อืมเฮ็ดเอาให้เขาดำเอาเด้น้ำฝนนี่เขาก็ยังอันจ้างเขา
เออ
อืมเฮ็ดไปแนวนั้นแหละ
รับจ้างเขานี่แหละ
เบิ่งแล้วเฮาสิมีแนวให้เจ้าอยู่เฮาสิมีมีแป้งนัวพร้อมเอาบ่แป้งนัว
โอ้ยลูกเอาสิถูกแล้วเป็นนัวหั่นให้ให้บ่มี
กุ้ม
เอาไปแล้ว
กุ้มดนปานใดแป้งนัว
โอ
กินถุงห้นึ่งถุงน้อยนี่
แต่งของปะทายเยอะไป
อืม เด้อเดี๋ยวสิเอามาให้เด้อนี่อะเฮาให้เจ้านี่
จ้า
เบิ่งดูมันมีหยังหาเคะเบิ่งดูฝนเคะให้เราเบิ่งนี่
ก็หมกขอบใจ ให้ดอกผ่อนเอ้ยก็หมกขอบใจลูกเอ้ย
นั่งเพียงอันนี้
เอาให้เจ้า
โอ้
อีตนเจ้า
ยจะถูกแล้ว
นี่นี่
นอนนอนนอนลง
อ่ะสตาเอานะ
อืม
นี่
เนี่ยนอนแล้ว
แป้งนัว
เอา
อืมปลากระป๋อง
ปลากระป๋องแล้วก็มีเกลือ
บอกเพิ่นแหน่วิธีบ่อนมันงัดนั่น
นี่เอาบ่วงนี่งัดบนนี่
มีดก็ได้
อืม
อ่ะงัดบนนี่บนมัน
เออๆ
มันมีรูปอยู่เห็นบ่
สี นี่
นี่มันมีรูปนี่เห็นบ่
เออๆๆ
งัดบนนี่
ๆนี่โอ้ยเกลือ
อันนี้น่ะเกลือ
เกลือ
ทงนี่ก็ปุ๊หงเติบแล้วมันบ่เปลืองนัก
อืม
โอ้
น้อเกลือนี่
ว้าก็เดือนน่ะ
ให้ไป อันนั้นเงินเจ้าไปโดนเติบได้หั่นกินโดนเติบ
เดือนปลาย
โอ้ยดนลูกเอ้ย
ไปดู
อืมเอาอันนี้ให้เจ้าเด้อฝนเด้อ
โอ้ยไปไหนแล้ว
อืม
จะมาตายใส่ไปให้ไปเกลือ
อืมเอาให้จนได้ว่าให้แต่ตู้เฮาบ่ได้ได้เนาะ
เออชมพูแหละลูกเอ
ให้เจ้าไป้
ยขอบหมกขอบใจลูกเอ้ย
อืมพายไปได้บ่นักแท้บัดนี้
เขาตีเลยแน่
เบิ่ง ไปนอน
นี่
ที่ให้นี่ ไปนอนเด้อโอ้ไปนอนอู่เด้อลูกเด้อ
อืม
นอนบ่
อ่าไปนอนไป
นอน
นอนไปขี้ไห้เด้อเอาลูกนอนก่อน
ไปนอนลูก ไปนอนท้องไปไปไปจับมันนะเด้อ
แต่สิย่างออกหน้าอีกแล้วก็ได้
เออ
กินได้จักมื้อเป็นนัวซ้ำนะ
โอ้ยโดนเติบเลยลูกเอ้ย
ไหน
อืม
ผู้เดียวบ่ได้กินเมียงบ่สั่ง
สองเดือนนะ ไม่ได้กินศพไม่ได้กินเปียง
หา
อ
เนาะ
มีแต่
ืมอืม
แกงอันนั้นอันนี้แล้วก็ใช้บ่ได้ไปกินเมียงโดนโอ้ห้องเติบแล้วนี่ลูกเอ้ยสิถูกแล้วขมกขอบใจลูกเอ้ย
อืมอืม อืม อืม
ตาก็หาแต่เงินชื่อหมกเผ็ดแป้งนัวเกลืออีกก็โกข้าวอีกนี่คอยนี่สิตาย
อืม บ่ตายดอกสู้ไปอดเอา
อืม นั่นแหละจังหวะ
นักคอยปีนั้นอุ้มลานในในเขานะ
อืม
เขาว่าเห็นได้ที่อุ้มได้เขานะเห็นได้เจ้าใดเมือเอาทั้งนี้กับลานทั้งนี้ก็หิ้วเข้า
อืม อืมไปขอข้าวตะกี้บ่
อืม
อืม
ไรเพียง
ทุก
อืมเพื่อนทุกเพื่อนที่อยู่ก็บ่มีเด้ไปอยู่นา
อืมอยู่นา
ได้ซะซ้ำเถียงนาใครอยู่เนาะ
เออลูกเอ้ยช่างห่างนี่ก็พอดอกพอ
อืม อืม
เมื่อนำหมู่นำโคเออ
หาบ้านหาเมืองปลุกนำกับบ้านนาเจ้าน่ะมีไม้อยู่บ่
มันบ่มีใหม่เขาบักมาแล้ว
สุดเบิดแล้วบ่อันเฮ็ดนาน่ะหรือว่ายังอันโตบ่ทันได้เฮ็ดก็มีบ่
สุดแล้ว
โอ้ สุดเบิดแล้วเราก็ยังว่ามีนาให้เขาไถให้บัดนี้
อืม เออลูกเอ๋ยนั่นแล้วจังว่า
อืม ที่แต่มีนาบ่มีแนวเฮ็ดก็คือเก่าเนาะ
อืม
น้อยบ่หลายยามันแนวใดก็บ่มันน้อยก็อย่าคะแนนเจ้าสิขายมัน
เออบ่ได้ขายดอกลูกเอ้ยขายนั่นน่ะบ่ได้กินแล้ว
อืม อืม
ขายนานี่ทุกข์แห้งทุกข์
อืมๆ อืม
นี่ก็ได้บ่มีรถก็ไปหาน้ำหมูน้ำคู
พอได้ให้หมู่เฮ็ดเนาะ
โอ
ปีเลยเอารถเพิ่นเนาะ
้ เออ
ปีนี้นั่นเว้าโลดเว้ารถเพิ่นให้เพิ่นไถไปหุ้มดำช่วยเพิ่น
โอ้ได้อยู่ดอกลูกหลานอยู่นะหั่น
ลูกก็ใหญ่แล้วหลานก็ใหญ่แล้วพากันไปดำนี่คั่วเอาเกี่ยวเอาบัดนี้เขาปักลงขี้ดินเนี่ยบ่ได้หลายก็ได้น้อยแหล้วข้าว
อืม เอา เออพอได้
งามอยู่บ่เขาเจ้าเฮ็ดนะ
เอองามมีปุ๋ยอันนู้นงามนะเขาเฮ็ดปีนี้
อา อาๆๆ
โอ้ย
มาเขาอันนั้นดำลาแล้วเขาเพื่อแล้วนาเขาพอแห้ง
อืม ได้เสื้องามมาแต่ไสนุ่งซะอันนี้
อันนี้แม่บ่บุญให้
ไผเอาให้
อันนี้ก็บ้านนครโคก
โอ้เขาเอาให้
เออมีแต่เขาให้บ่ได้ชื่อลูก
โอ้
ไปบุญไหน
เอ้ย
อาๆ
เอออันนี้หั่นเช่นไทยก็ขายเครื่องหั่นแน่คอยประคอเขามื้อนั้นเราให้
อ๋อ อ๋อแบบเสื้อมันหยังไผเอาให้แล้วนุ่งโลดบ่ย้านว่าติ
อืม บ่ได้ติได้ลูกว่าเคยนุ่งเออ
เสื้อซบเสื้อหยังก็นั่นบ่เดี๋ยวเราสิหาเก็บมาให้อยู่เรือนเรา
เอ้า ชงก็คือ บ่ได้ติมีแต่โมให้แล้วก็นุ่งแล้วได้
บ่มีนุ่งเลยแล้วน่ะ อ๋อ
เห็นเขาว่าเจ้าอันมีเชื่องามชิ้นงามมีเลยผู้ให้เจ้าเอาจักแล้วเขาว่า
โอ้เขาให้แต่เจ้าบ่เลือกนุ่งโลดเนาะเพิ่นให้เนาะ
โอ้ นุ่ง
เราบ่มีเด้
ส่งเชื่อกันนุ่งได้ใครได้
อืมสิแล้วเพิ่นให้ได้นุ่ง
อืม
เพิ่นให้ได้นุ่งสิแล้วเพิ่นอยากอยากให้อีกคันให้แล้วบ่นุ่งน่ะเขาบ่อยากให้
นุ่งลูกเอ้ยคะแลมได้แล้วนะ
คันเราให้แล้วเขาบ่นุ่งเขาให้น่ะเขาบ่อยากให้อีกบัดนี้ให้แล้วก็บ่นุ่งเขาว่า
อืม นุ่งรถค่อย
อา
งามบ่งามบ่ติ
เอองามอยู่เด้น่ะคือเจ้าอยู่
คะแลมแลมลูกอืมคะแลมมาเข้าให้นะ
อืม
นุ่งรถบ่ได้ชา <laughs> ชมเฮาบ่มีแล้วหนูชื่อบ่เอามาที่ใช้เงินชื่อชื่อมันเพชรเป็นนัวก็พอแล้ว
<chuckles> อืม
ชื่อเขาไปได้หมดแล้ว
อืม
เออ
อืมเขาก็
เอาให้
อืม
ชิ้นนั้นสามพื้น
อืม
เชื่ออันสามพื้นมื้อนั้นบ้านค่อยโคกอัน
อืมๆโอ้ไปบ้านนากอยแล้วเขาเอาให้สิ้นเสื้อนี่ติอืม
อืม เขาทานนี่แหล้วเขาว่าแม่เฒ่าเอ้ย
อืมเขาอีตนเนาะ
อืมบ่ประมาทเขาดอกเขาให้
จื่ออยู่บ่อายุตัวเองน่ะ
บ่ได้จื้อแหละลูกเอ้ยจักจักเท่าไรบ่จื้อ
<laughs> บ่จื่ออายุเรา
<laughs> บ่จื้ออายุซ้ำนะ
ตู้บ่จื่อแล้วว่า
จื้อแล้วไง
เป็นจั่งใดเจ้าหะตู้
จื้อบ่เจ้าหั่น
อยู่ดีมีแรงบ่บ่เจ็บหลังเจ็บแอวอยู่บ่
กี่
ได้เจ็บนึงเลยนี่มื้อนั้นจะตายเลยมื้อนั้นนะ
อืม
เจ็บ
เฮ้ยๆอยากตายเป็นหยัง
คันอยากปากจัง
เป็นหยังมื้อน่ะ
มันเจ็บหัวมันเจ็บมันแอวในมื้อนั้น
โอ
อัน้นี้ค่อยนี่
กินยาอะไรมันเช่า
คัดหัวเข่า
เมื่อคืนคืนนี้ก็บ่ได้นอน นี่ประดงอัน
อืม
มันชินแน่มันชินใหญ่
นี้ อืม
อืม
บ่ได้กินยาเด้
เขาบ่ให้กินไก่เด้พวกเป็นอันนี้เนาะ
โอ้โอ้โอ้
เจ้าจะไปกินไก่เด้อ กินไก่นี่พิษได้
อืม
อ่ากินไก่ก็เผ็ดเลย
ประดงคอ
ปัญญางบ่ได้มาเบิ่งเด้อโอ้โห
อืม
บรงจุ่มหม้อ
หอยนึงเขาว่ะหอยนี่ก็อยากพิษได้
อืม
อดบ่ได้เนาะอย่ากินโลด
น่าอยากเลยลูกเอ้ย
<laughs>
เห็นหมูกินแล้วอยากหนู
อืมกินไปพอเจ็บจ้ะ
อืม
อืม
บ่อื่นเห็นมาอีกบ่ลูกมาอีกบ่
เออน่าจักฟังเบิ่งเฮาบ่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้มาหรือบ่ได้มา
ข้อยอยากให้ลูกข้อยประกันแมงขนุนให้
โอ้ก้านโลดคันได้อามาสิอืม
อืม เออให้มันไปตอนแรงนี่
ลางเทื่อเราบ่ได้เด้แม่งขนุนน้อยบ่คือขนุนใหญ่
เออแมงขนุนน้อย
โอ
เมื่อ้เช้านี้ข้อยกะมาให้หลานก็
อ๋อ
เราให้กระชานนั่นเด้
เออ
อ๋อๆๆๆ
ถ้วยใหญ่หั่น
พอเห็นเขาไปคืน
โอ
เด้
นี้เนาะแชว
้มันขนุนแซ่บแล้วบ่ซุมื้อนี่
เบิ่งเด้อเขาประกาศคืนนี้
ๆโอ้มันก็แซ่บแล้วทำไมเขาหน่อยเห็นได้
เออ
มันไข่แล้วได้ลูก
มัน
ก้านโลดให้เราก้านขายก็ได้เห็นบ่เขาห้อยขายอยู่นำทางหั้น
โอ้ เอออันนั้นแล้วจังว่าใคร
อืมให้เราก้านโลด
ไปหาเขา นั่นน่ะข้อยหั่น
เออๆพ
มายันว่าลูกมามาอื่นหั่นข้อยสิให้มันการตอนแลแล้ว
อืม คันเราได้มาเราสิโทรบอกน้ำฝนดอก
เออเออเออ
เพราะว่าลางเทื่อเราลางเทื่อเราก็มีเวียกแหน่เราก็
เออนั่นแหละลูกโทรให้
อืมเดี๋ยวตอืม
สะพลนี่แล้วก็
เอ้าอีกแล้วคือว่าไปนอนบ่
ค่อยให้มันไปการได้อยู่ดอก
เบิ่ง อืม
พอได้กินอยู่ดอก
คือว่าไปนอนเบิ่งตีก่อนจักบาทนี่เฮ้อเออไอ้
มันบ่นอน
ทองใสได้บ่ไปก้านแม่งขนุนบ่นี่เราลูกเราก้านคืนนี้ก็ได้แล้วว่ะทองใสยังเมื่อยไปขุดมันอยู่ทองใสว่ะเจ็บกระดูกกระเดี่ยว เกือบเกือบไปเกือบตายทองใสว่ะเมื่อยมาขลังคืน
เบรประกาศกระพูนอยู่ทางแบงมาเลยเบร
อืม
ประกาศแล้วกระแมงหันประกาศอยู่ทางแบงพุ่น
ก้านหยัง
ก็ว่าให้เขาถือไปลูกเขา
โอ้บุญ
ไปบน
บุญหยังบุญบั้งไฟบ่
ปุนพเวท
อ๋อไกลบ่จากนี่ไปนะ
นี่บ่
นี่
กายทางงานปูน
โอ
ใกล้ๆก็ก็ก็
้
เบิ่งก่อน
ระวังเด้อพากันไปกลางค่ำกลางคืนรถรางเนาะ
ที่เบิ่งก่อนนี่เห็น
อืม
นั่งแล้วก็
มันคัดติ
อ๋อ
อื
กู
ม
อก
อ้าวซะจั่งใดก็มีหยังดอกมีแต่สู้ๆเป็นกำลังใจให้ก็เบิ่งแยงกันไปแหละฝนเอ้ยเราก็เคยแวะมาเรื่อยบ่อยู่นี่
เออลูกเอ้ย
โดย
แวะมาขอเรื่อยอยู่บ่นั่นน่ะฝนนี่
กินเรื่อยอยู่นี่ข้อยบ่อยากเข้าแล้วก็เข้ารถ
โอ้คันว่าอยากแล้วแวะมาโลดอยู่นี่
เว้แล้วได้ค่อยนี่กินแล้วนี่
บ่ได้ขี้ถี่บ่น้ำฝนน่ะ
บ่
มันกินนี่เลยเมืองกาหายมัน
มันกินค่อยกินนี่นี่
เออ
ค่อยอยากเมี่ยงหมออยากเข้าก็
ให้เราบ่ฝน
กินก็กินโลกก็ไปหาเอา
กินได้ค่อยได้
เอ
เองเด้อ
อืม
อ
ให้เขายอก็ได้ย่อได้เขาว่า
ก็เฮือนลูกหลานเองอันนี้
เออ
กินแต่กินโลก
เออๆ
พอโจนี่นี่ก็
อื
กับผัวค่อยก็กกหัก
ม อืมเวลาเราหิวแรงเราไปไสบ่ได้เราแวะมานี้บ่
ผัวค่อยก็อยู่นี่นี่ อืมเวนี่
เออเอาเบิ่งกันไปน่ะฝนเอ้ย
วันนี้ก็เวนี่
วานนี้ก็แว่นี้
แวเรื่อย
เออวานนี้ก็มาบ่วานนี้ก็
มาเฮ็ดวัดนี่ก็แวนี่
แวมื้อนั้นเจอตำขบุนให้กินกับเขา
เออ
โอ้
เออ
โอ้ยยังกิน
มีหยังกินยังมา
หัวน้ำหมูอีกมั้ง
จะป่นโอ้กินยังกินกระปุ่นกับข้าวโอ้ตอก
เออเพิ่นเอาหยังสู่กินก็กินแน่เนาะ
กิน
อืมอืมอืม
แจ้วก็กินปลาแดกก็กินนะ
อืม
ก็
ฮะ
อืมอืม
ค่อยอยากเลยกินเลยนะ
อืมมันยังท้องใสเปล่าเนี่ย
จักจักไผ
อืมฮ้อนท้องใสก็ให้มันพักผ่อนแน่ตัดแล้วล่ะบ่
ตั้งฮะ
ฮะ
ไอ้เขียวได้ปลาอะไร
ไผโทร
มันยังไฟโทรมาปุ๊บไป
ปลาอะไรไอ้เขียว
เอาแล้ว
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนจังใดก็
โดย
เป็นกำลังใจให้แม่ตู้แล้วเนาะ
เออโดย
เออสู้ๆเด้อ
เออลูกเออ
ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปคนเฮาชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไป
นั่นแหละเออคันว่าลูกชิมาก็โทรบอกแม่นี่เด้อเขาจะให้ลูกก้อย
อืม โทรคือเก่าและเจ้ามีบ่โทรศัพท์ล่ะ
บ่มีเนี่ยนั่นให้กระเต็กเลย
ฮ่า
นี่บอกอันนี้แม่นี่ชาวพลนี่แหละให้มันไปบอกแล้วให้ไปการ
อืม อืม อืมอืมอืม บอกก็อยู่หน้าพู้นเนาะ
ช่างอ๋อเขามา
ช่างเอา
เออเออ
อยู่เลย
แล้วค่อยมาเฮ็ดนี่ได้นี่นี่
เออเออเออ โอ้โอเคจ้ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เฮาขอจบก่อนพี่น้องเลยเนาะพ่อแม่ของประทาเพิ่นจักชื่อหยังเจ้าน่ะ
มาเฮ็ดวัดนี่เรื่อยเออ เออ ยัง
ยอง
เออ
อ๋ออาอาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะอาสบายดีเด้
สบายด
อสบายดี
สีบายดี
สบายดีนะแม่นี่
อ่ะสบายดีนะ
สบายด
ตาไหนี
ทุ
ตา
อุ้ยเรากินอยู่จังได๋เราสิให้
ตาตาละไหน
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ย
ชูกระล่อนก็กิน
อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะฝนฝนยังเป็นยังเท่าใสเอิ้นไปยังกินนี่
บ่เพิ่นเพิ่นใช้เอิ้นว่านั้นบ้านอิหยังน้องโพน้องเพ่งหันอยู่ทางใดเพิ่นว่าเพิ่นประกาศว่าเพิ่นจับเด็กน้อยหั้นเด้มาฮอดพี่แล้ว
เดี๋ยวนี้
เอาเบิ่งดู
จับอยู่ไสบ้านใด
บ้านน้องโพ
บ้านหนองโพนาโพหรือมีหยัง
ประมาณนี้แหละนาโพนาเพ่งนี่แหละบ่ได้แม่นเพิ่นโทรเพิ่นเบิ่งข่าวแล้วเพิ่นเอิ้นว่า
ไผโทรมา โอ้ยตกมุกตกใจทองขุนเอ้ยเนาะ
เอาเด้หนู
อ้าว ระมัดระวังเด้อห่านเป็นหยังนี่ อยากนอนนะฝนเลย
โดย
อ่ะสบายดีพ่อนะ
โดยสบายด
โดย
ี
อ่าพี่น้องเอ๋ยเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้แล้วนี่
นอนไหม มานอนมาพี่ลูก
อ่าว่าสิไปเบิ่งเฮือนเราอยู่ว่าซั่นเราว่าเฮือนฮักเฮือนเพว่าซั่นเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำบายดี
น้องคือนอนนี่